กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ทางช่องแฟนทีวีกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้การนั่งอยู่ที่บริเวณส่วนของล็อบบี้ครับของโรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดโรงแรมคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนี้ที่เปิดให้บริการมานานแสนนานนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองซะด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายครับน้องๆที่มาร่วมออดิชั่นกับเรานะครับก็แน่นอนครับว่าเดินเข้าทางประตูด้านหน้านะครับที่เมื่อวานนี้ผมได้ถ่ายทำรายการให้คุณผู้ชมได้เห็นโซนด้านหน้าของโรงแรมไปแล้วนะครับพอเข้ามาก็ต้องเดินขึ้นบันไดนี้นะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะฮะขึ้นไปสู่ชั้น 3 นะครับที่เราเรียกว่าห้องหน้าเมืองนั่นเองครับในจุดตรงนั้นนะครับก็จะมีจุดลงทะเบียนนะครับที่พร้อมจะต้อนรับน้องๆและก็แจกหมายเลขประจำตัวให้กับน้องๆทุกๆคนครับได้ไปต่อแถวต่อคิวนะครับในการที่จะเข้าไปพบกับคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน และผมเชื่อว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมคงอยากจะได้ฟังเสียงแล้วนะครับว่าในวันนี้วันอังคารซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาด้วย หลายคนได้หยุดงานนะครับก็ดูคว้าไมค์คว้าแชมป์แบบสบายๆเนี่ยคุณผู้ชมครับไปดูสิครับว่าวันนี้มีคนเสียงดีคนไหนบ้างที่ทางรายการของเรานั้นนำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะเออ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปอินสตาแกรมปะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะไอจีอะไรคะ โอเคชื่อดีกว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อฟาร์มี่ค่ะ
เฟอร์มี่
ฟาร์มี่
ฟาร์มี่นะครับแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
รู้ป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้เออคุณแม่ตั้งให้
ค่ะ
เออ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 ทำไมคุณแม่ถึงตั้งชื่อนี้ให้ฮะเคยถามไหม
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูชอบไหม
ชอบค่ะ
อ่ะมาสู่การร้องเพลงดีกว่าฟาร์มี่ครับ ชื่อนี้ไม่น่าร้องลูกทุ่งเลยนะชื่อนี้อินเตอร์อินเตอร์นะเป็นไงบ้างครับกับการร้องเพลงลูกทุ่ง
แม่ชอบเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กอะค่ะก็เลย
เออ
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
ครับครับครับ ร้องเพลงลูกทุ่งกับอินสตาแกรมชอบอันไหนมากกว่ากันนะฮะ
ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
โอเคโอเคแล้วไม่ซ้อมอ่ะมัวแต่นั่งอัพ IG โอ้ยแล้วจะสู้เพื่อนเขาได้ไหมเนี่ย
ซ้อมอยู่ค่ะ
ซ้อมอยู่นะโอเคเดี๋ยวเอาใจช่วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ย โอ้ย ลูกหลาน คันเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าหันหลังให้คนยำคือคำสอนอีพ่อยำยังฟังแน่นอยู่แก่นใจ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก
คงเป็นเวรกรรมที่ฉันเคยทำชาติที่ผ่านมา รักใครแล้วได้น้ำตา ตอบแทนมาอีกครั้งจนได้
คิดจนเหงาอยากเศร้าเป็นโสดไผว่าโพดกะสร้างบ่สนเห็นแล้วโดนแหงเมาแหงแม่นถามแขนแขนมีแฟนแล้วบ่ยังว่างพอบ่ล่ะอายคันใจ น้องสิคิดนำ
สัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้ทำอะไรคะ
ซ้อมร้องเพลงค่ะ
ซ้อมร้องเพลงอะไรไหนดูซิให้กล้องดูหน่อย
เพลงลำแคนอยากสอบเป็นโสดค่ะของก้านตองค่ะ ก็ถนัดหมอลำค่ะหนูโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กค่ะให้ชอบหมอลำค่ะหนูก็เลยฟังมาเรื่อยๆฝึกร้องมาเรื่อยๆก็เลย
ใครไปปลูกฝังใครไปบังคับอะไรหนูคะ
ไม่มีใครบังคับค่ะพ่อกับแม่ค่ะ ตอนเด็กๆพ่อกับแม่ชอบพาไปดูหมอลำอะค่ะหนูก็เลย มันก็เลย
ชอบ
ค่ะ
อ่าฮะ
คิดจนเหงาอยากเศร้าเป็นโสดไผว่าโพดกะสร้างบ่สนเห็นแล้วโดนแหงมองแหงแมนถามแขนแขนมีแฟนแล้วบ่ยังว่างพอบ่ละอายคันใจน้องสิคิดน้ำย่านแต่บุญบ่คำต่อยตั้มจนทางปิด
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน นี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออน
วิธีใช้เสียงบางทีสูงใสก็จริงแต่ว่าความนิ่มนวลน่าจะต้องบวกเข้าไปอีกนิดหนึ่ง
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาเขาบินมา สู่รัง
ก่อนสิ้นแสงดาวทงหน้าบ้านเฮาฟ้าคอนสีแจ้ง ลมเศร้าพัดใบข้าวแกว่งยอดสะแบงพลิ้วในสายหมอก
เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจี๊ดดุจฤดีเกศสุภาค่ะ เคยเข้ารอบ 5 คนค่ะซีซั่นเดียวกับพี่จมจมอะค่ะ ก็เห็น MV ของพี่จมจมนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะ ที่พี่เขาได้มีซิงเกิลแรกออกมาค่ะ ก็ประสบความสำเร็จน้องจี๊ดก็ดีใจด้วยค่ะ ครั้งนี้นะคะน้องจี๊ดก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเป็นอย่างพี่จุ๋มจมบ้างนะคะ ยังไงก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ จากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้าแต่รอ
ความรักใด ในโลกาหาเทียมเท่า ที่แม่เราสู่ฟูมฟ้านั่นรักแท้
อายมีค่าเพียงยา ทำใจ
พวกเราอมตะวิทยามาประกวดคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 ค่ะ
หนูชอบค่ะ แล้วหนูก็รออายุถึง 15 ปีแล้วหนูมาประกวดค่ะ หนูไม่รู้ว่าอายุหนูยังไม่ถึง หนูก็เลยยังไม่มา หนูติดตามมาตลอดค่ะ ค่ะ หนูชอบร้องเพลงแล้วเพื่อนๆ ก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะ ก็เลยชักชวนมาร้องเพลงด้วยกันนะคะ
อมตะพร้อมไหม
พร้อม100%เลยค่ะ
ค่ำคืนนี้ดาวยังสวย ยังส่องแสงประดับฟ้า นานนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ เข้าใจร้องเพลงนะฮะที่ขาดก็คือท่วงทำนองลึกๆบางตัวที่หนูไม่โหนเสียงลูกเอื้อนไม่โหนเสียงให้เขาเรียกว่าทำให้เสียงน่าฟังยิ่งขึ้นเท่านั้นเองแต่เนื้อเสียงหนูเป็นคนเสียงดีน่าฟังครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
โอ้ออกกำลังกายเชียร์ ตื่นเต้นหรือยังไงเอ่ย
ก็ตื่นเต้นค่ะ ช่วยผ่อนคลายค่ะ ก็ออกกำลังกายค่ะ เวลาวิ่ง เวลายืดเส้นยืดสายอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้บริหารปอดได้ดีขึ้นค่ะ
เธอเป็นคน ดี ที่มีเจ้าของ หลังจากแอบมอง นานเข้าก็อดไม่ไหว
ไกลห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยวาง งาน
เหมือนความเศร้า จับเอาใจฉันไปขัง
เมื่อได้ฟังถ้อยคำเธอบอกเลิกกัน ไม่มีค่า เพียงอยากทำใจ เจ้าไปอยู่ใสโทรหายามใดบอกเคยติด
ถ้าเป็นแผ่นดินไหวก็คงมาได้ตั้งหลายริกเตอร์ ใจมันสั่นเสมอ ในยามเห็นเธอควงมากับเขา
ถ้าเป็นแผ่นดินไหวมันก็เลยมองแผ่นดินไง
เหมือนคนกำลังตื่นน่ะน้องฟุกอ่ะ
เดี๋ยว
เสียงนะ
ฟุก แกเมาป่ะเนี่ยฮะ เสียงแกเพิ่งแตกหนุ่ม นี่ร้องให้มันเป็นแผ่นดินไหว มัน ดูมันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่อ่ะให้มันชัดเจนอ้าปากหน่อยดิ
ครับ
ฉะฉาน
เกือบดี
ครับนะขอโชคดี
ครับขอบคุณครับ
รอลุ้นครับรอลุ้น
ก่อนใคร ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาแจ้งเกิดนะคะหาดาวรุ่งนะคะที่จะคว้าตำแหน่งเจ้าของซิงเกิลสุดท้ายของแกรมมี่โกลด์กับคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนำภาพบรรยากาศความสนุกสนานในการคัดเลือกที่จังหวัดขอนแก่นมาให้ชมกันค่ะ มีคนมาออดิชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสร้างความหนักใจให้กับ 3 คณะกรรมการของเราอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บอยธีรพงศ์นะคะ อาจารย์เรืองรอง อาจารย์เต้ยปิยบุตรนะคะ จะม่วนจะมันขนาดไหนนะคะ สามารถติดตามชมได้ในรายการ คว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณทางช่องแฟนทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ และอย่าลืมนะคะวันที่ 1 สิงหาเราจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ จะเป็นเวลาไหนนั้นต้องติดตามนะคะ แต่วันนี้เอลินาตาลีและแฟนบอกต่อต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แฟนบอกต่อ
ให้มันแมนขึ้น
คนร้องเพลงเก่งขนาดไหนก็ร้องไม่ได้แบบนี้เหมือนกันนะ
วิธีการร้องแบบนี้คือมันร้องไปเรื่อยๆอ่ะ
ขาดอีกเยอะการเป็นนักร้องอ่ะ
ยังอยู่กับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์กับผมกายขวัญเมืองครับในวันนี้วันเข้าพรรษานะครับถือได้ว่าเป็นวันเริ่มต้นของพุทธศาสนิกชนนะครับหลายๆคนถือโอกาสดีในวันนี้เริ่มต้นการลดละเลิกการดื่มสุรานะครับนะฮะเพื่อตัวเองและก็ครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราไม่ลดละเลิกเลยครับก็คือการค้นหาคนเสียงดีกันต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะมาเป็นนักร้องหน้าใหม่สังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์มาประดับวงการเพลงลูกทุ่งแล้วก็ให้กลายเป็นขวัญใจมหาชนนะครับและยังคงทำหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องครับทีมงานทุกคนไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยยังคงทำหน้าที่ต่อไปและวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่ห้องออดิชั่นกันต่อนะครับซึ่งในนั้นนะครับเด็กๆแต่ละคนนั้นต้องบอกว่าก่อนที่เข้าห้องเนี่ยตื่นเต้นกันทั่วหน้าเลยนะครับและยิ่งพอเข้าไปข้างในต้องยืนเดี่ยวๆอยู่คนเดียวพร้อมกับกล้อง3ตัวกรรมการ3ท่านที่จับจ้องอยู่ยิ่งตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเลยครับงานนี้ใครจะแสดงความตื่นเต้นออกมาได้น้อยกว่าและทำได้ดีกว่ากันไปติดตามชมภาพดูครับ
คุณผู้ชมครับผมได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ในห้องน้ำมันมีคนร้องเพลงอยู่ เข้าไปดูดีกว่าฮะ
ยังคอยฟัง ข่าว ลมจากทางไหน
โอ้โหกำลังร้อง สวัสดีครับสวัสดีครับแหมทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ครับสวัสดี กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ครับ
ซ้อมร้องเพลงอยู่
ครับผม
เฮ้ยแล้วทำไมถึงมาซ้อมที่ห้องน้ำอย่างเงี้ย
มันจะได้เห็นเสียงตัวเองชัดขึ้นครับ
เหรอ
ครับ
แล้วคนอื่นเขาเข้าห้องน้ำเขาไม่ หนวกหูเหรอ
มันมาเพื่อการร้องเพลงครับก็เลยความอายก็เลยไม่ค่อยมีครับ
ครับ แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมวัฒนพลเหลืองสุวรรณชื่อเล่นชื่อลิตเติ้ลครับผมก็ตอนนี้ก็เรียนวิศวะไฟฟ้าที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือที่กรุงเทพปี 3แล้วครับ
การจะเป็นวิศวะกับการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยแตกต่างกันนะ
ต่างกันครับแต่ว่าการเป็นวิศวะมันเป็นแค่ทางเลือกในหน่วยงานของอาชีพแต่ว่าความฝันและอนาคตผมอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วครับ
อยากเป็นนักร้องโอ้แล้วทำไมเราไม่ไปเรียนร้องเพลงเลยอ่ะ
ครับผม ผมยุ่งอยู่กับการหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยไงครับก็คือแบบ
ครับ
การทำงานหาเงินส่งตัวเองแล้วผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะไปหาเวทีประกวดร้องเพลงอะครับผม
อ๋อทำงานด้วย
ครับผม
นะครับทำงานอะไรฮะพาร์ทไทม์
เป็นโมเดลลิ่งนายแบบถ่ายแบบนี้
อ๋อเหรอนี่โอ้โหหน่วยก้านได้เลยเนี่ยครับเดี๋ยวเราให้ในแบบเขาเตรียมตัวกันต่อแล้วกัน
ครับผม
นะครับซ้อมร้องต่อเลยครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับไม่กลัวแล้วครับ
ครับครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเป็นแผ่นดินไหวก็คงว่าได้ตั้งหลายริกเตอร์ ใจมันสั่นเสมอ ในยามเห็นเธอควงมากับเขา
แค่มองตาก็รู้ว่าเธอเปลี่ยนไป เพียงแต่ไม่รู้วันไหนจะไป จากกัน
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ นางสาวณัฐยาสุวรรณบุญรอดค่ะ อายุ 17 ปีนะคะ ก็ปีนี้ก็มาเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ เป็นครั้งที่ประมาณที่ 4 ที่ 5 ได้แล้วค่ะ มาหลายครั้งมากนะคะ ก็กลับไปฝึกซ้อม ท่านคณะกรรมการก็ได้ให้คำติชมไปนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะน้องอุ้มนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ยังไงก็น้อง อุ้มก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วละกันค่ะ
นานนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ ไม่คันแก้มอายดอกไม้ใหม่สาวนักเรียนดอกหม้อปลายยังหับไผบ่ทันใด ชายเอ่ยน้องยังเรียนและยังน้อยอย่ามาอ่อยให้เพลอใจ ยังของเงินพ่อแม่ใช้บ่ทันได้ใบรับรอง
เสียงเพราะดีแล้วก็บุคลิกภาพก็ดีครับ
จริงๆที่เคยผ่านมาที่ฟังมาน้องเฟิร์นมาร้องเพลงนี้เข้ากับเสียง เข้ากับเสียงทีนี้
มาแปลกมาแบบอีสาน
มาแปลกมาแบบอีสาน
มาถึงเขาใช่ไหม
น่าจะถูกทางแล้วแหละเพลงนี้
ค่ะ
ฮะ
ไปหาข้าวกิน
ไปหาข้าวกิน
เป็นตาหากกระดอ เจ็บเป็นอยู่บ่คนดี ถึงปัจจุบันบ่โทรหากันคือวัน ก่อนๆแต่ใจเปียกปอนเปื้อนน้ำตายังคอยฟัง ข่าว หัวใจเกินร้อยแต่มีปมด้อยเรื่องแฟน จึงข้ามพรมแดน ความเหงา เดิมๆบ่ได้
สร้างฝันมาตามลำพัง ได้เพียงครึ่งทางวาดไว้ อีกครึ่งฝันมีคู่ใจ สร้างเองบ่ได้ดอกนา อายมีค่า เพียงยา ทำใจ
บาดยามหายเจ็บหายไข้ หายจากความเสียใจ เจ้าลืมอายแบบไรค่า
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เจอหน้าคุ้นๆหลายคนเราเจอเขาแล้วเมื่อไหร่ครับ
ที่ภาคเหนือครับผมรอบ10 คนครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุครับผม
ครับนุเป็นไงบ้างในวันนั้นที่ไม่ได้ไป5คนสุดท้ายในรอบภาคเหนือ
ผิดพลาดอย่างมากครับผม
ตอนนั้นเราผิดพลาดอะไรครับ
หลายๆอย่างครับเรื่อง entertain คนดูแล้วก็
ครับ
การเลือกเพลง
ครับ
ที่ ไม่ค่อยจะเหมาะสมกับเสียงเท่าเราเท่าไหร่ครับผม
นะฮะแล้ววันนี้แก้ไขอะไรมาบ้างครับ
เลือกเพลงที่เข้ากับโทนเสียงเราดนตรีที่ไม่หนามากครับผม
ครับนั่นคือเพลง
คิดถึงพี่ใหม่ของพี่ไม้ภิรมย์พรครับ
คิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเรา
อยู่ที่ดนตรีด้วยครับดนตรีไม่หนามาก
มองดนตรีเป็นหลัก
ครับผมเพื่อ
ยังไม่ได้มองเสียงร้องเป็นหลัก
ครับผม
หรือยังไง
ครับ
คิดว่าเพลงนี้น่าจะโอเคนะ
ครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวรอติดตามผลงานแล้วกันครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
เกี่ยวกับเรื่องที่เรียกว่าหนักเบาสั้นยาวอะไรต่างๆเนี่ย นะจริงๆอย่าเพิ่งนึกเสียงของพี่ไม้ ถ้าเราไปนึกถึงพี่ไม้เราพยายามที่จะทำให้เสียงให้คล้ายพี่ไม้คือไม่ใช่ตอนนี้เสียงของนุเองเนี่ยจะเป็นคนที่ โทนเสียง อยู่ระหว่าง คนเสียงกลางๆอ่ะ ต่ำจัดก็ไม่ถึงสูงมากไปก็ไม่ถึงจะดันเหมือนของพี่ไม้ไม่ถึงแน่
เพลงยากบอกเลยเพลงยากเพลงนี้ยาก
ไม่ได้เอาเพลงนี้มา
ยากกว่าเรา แต่ทำให้ดีทำให้ดี บุคลิกอะไรดีชอบนะหล่อดี
ครับ
ขอให้โชคดี
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการติดตามชมรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณในวันนี้ของเรานะครับต้องบอกว่าโอ้โหผมนี่เองต้องชื่นชมเลยนะครับว่าเด็กๆแต่ละคนนั้นนะครับมีความสามารถบางคนเนี่ยบอกได้ตามตรงนะครับว่าเขามาเนี่ยแบบไม่ได้ตั้งใจจะเข้ารอบครับแต่เขาตั้งใจจะมาเจอกรรมการให้กรรมการเนี่ยได้คอมเมนต์เสียงร้องของเขาเขาได้กลับไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นอันนั้นผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นว่าที่นักร้องที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับส่วนหลายๆคนที่มีความมั่นใจมีประสบการณ์มาแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีความพร้อมครับก็ไปรอลุ้นต่อไปว่าคุณจะสามารถเข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายซึ่งผมจะทำการประกาศผลในวันศุกร์ได้หรือไม่ติดตามได้ที่นี่แหละครับกับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเชิญชวนกันก่อนนะครับในวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนะครับไปเจอกันกับกิจกรรมดีๆของเราครับนั่นคือคาราวานแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ 7 ครับคราวนี้เราจะไปที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยจังหวัดชลบุรีครับไปที่สนามกีฬาแหลมฉบังครับในวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมเริ่มจากตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะครับเราไปทำบุญทอดพระป่าการศึกษากันก่อนนะครับไปที่โรงเรียนบ้านชากยายจีนไปทำบุญที่นี่ก่อนเสร็จแล้วในช่วงบ่ายๆเริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไป เปิดบูธของสปอนเซอร์บูธของแฟนทีวีให้คุณได้เล่นเกมกันนะครับที่สนามกีฬาแหลมฉบังชลบุรีนั่นเองครับหลังจากนั้น 5-6 โมงเย็นต่อเนื่องพอแดดร่มลมตกแสงไฟเริ่มกระจายได้ชัดเจนศิลปินขึ้นแน่นอนครับนำทีมโดยตั๊กแตนชลดาเอิญสุรติกาหรือว่าเอิญเดอะสตาร์นะครับยังไม่พอครับยังมีเอิญขวัญวรัญญาหญิงลีศรีจุมพลนะฮะเข่าขาขาวสาวรำซิ่งสุดยอดจริงๆมีอินทิราโมราเลสนะครับมินตราอินทิราโมราเลสคราวนี้ก็ไปด้วยและก็ขาดไม่ได้ครับหนุ่มหล่ออารมณ์ดีนะครับเพิ่งกลับจากอเมริกามาหมาดๆมาประเดิมคอนเสิร์ตของเราเลยครับนั่นคือออฟสุพนัทนั่นเองครับทั้งหมดนี้กับคาราวานแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ 7 ที่แหลมฉบังชลบุรีเสาร์ 27 นี้เจอกันให้ได้นะครับวันนี้ก่อนจากกันครับต้องขอขอบคุณครับสำหรับ GMMZ ครับครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมอยากรู้อะไรโทรเลยครับ 028418888 นะครับที่นี่มีทุกคำตอบเกี่ยวกับทีวีดาวเทียมของ GMMZ ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับพรุ่งนี้ผมกลับมาใหม่ครับเวลาเดิมนะครับมาพร้อมกับคนเสียงดีอีกมากมายที่รอการพิสูจน์ของคุณผู้ชมทางบ้านติดตามได้วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย ในยามที่คนอยู่ไกลไม่มีคราวคราว
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
ของเอกเธอร้องอีกทีเนี่ย
ปัญหา ใหญ่น้อยร้อยพันเรื่องราว
ผมว่าเสียงเขากับ การวิธีการร้องเนี่ย กับบุคลิกเขาเนี่ย พอเหมาะกันนะ ลงตัว
รับชมช่องแฟนทีวีได้ทางช่อง 9 บนกล่อง GMMZ กล่องทีวีดาวเทียมจากแกรมมี่และทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ